สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดน้ำพริกเผาสู่เบิ่งเด้อจ้า ใส่หยังแหน่ว่าติ เรามาเบิ่งแนวใส่กันเลยค่ะ เริ่มแรกก็พริกเม็ดใหญ่เนาะจ้า หั่นแล้วก็ตามด้วยพริกแห้งเนาะจ้า ตามด้วยหอมแขกเด้อจ้า ตามด้วยกระเทียมค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ตามด้วยกะปิค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ มาตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เทหอมของเราลงไปจ้า แล้วแม่พลอยจะคั่วกระเทียมลงนำกันเลยจ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้า คั่วหอมกับกระเทียมไปนำกันเลยค่ะ หอมกับกระเทียมของเราเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เป็นสีขาวใส่ได้แล้วค่ะ ตามด้วยคั่วพริกเลยค่ะ พริกแห้งสองอย่างคั่วรวมกันเลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ พริกของเราก็ใส่ได้แล้วค่ะ เปลี่ยนสีแล้วค่ะ ตามด้วยกะปิค่ะ กระทะอันเก่าละจ้า คั่วให้กะปิหอมเนาะจ้า พอกะปิของเรานี่ก็ใส่ได้แล้วค่ะ ก็มาตำเลยค่ะ ในครกก็จะมีกะปินะจ๊ะ มีพริกจ้ะ มีหอม กระเทียมคั่วนะจ๊ะ ตำพริกเสร็จแล้วค่ะ เราก็มาผัดกันต่อเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกเลยจ้า สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผัดทุกอย่างเลยค่ะ ผัดให้น้ำตาลของเราละลายนะจ้า ในนี้แม่พลอยล้างครกเด้อจ้า ใส่น้ำไปนำนิดหน่อยจ้า ล้างเอาพริกนะจ้า เสียดายของนะจ้า ชิมเบิ่งรสชาติเด้อจ้า อันนี้แม่พลอยก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยเด้อจ้า เสร็จแล้วจ้า น้ำพริกของแม่พลอยหน้าตาประมาณนี้ล่ะค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อเพื่อนๆ ดูแล้วมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่พลอยนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า แต่ของแม่พลอยเฮ็ดนี่เผ็ดคักเด้อจ้าเพื่อนๆ ถ้าเฮ็ดแล้วเพื่อนๆบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่พริกแห้งหลายเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้าที่รับชมคลิปของแม่พลอย